สวัสดีค่ะ วันนี้พูนทรัพย์นะคะ มีสร้อยคอและต่างหูเพชรค่ะ ที่มาในดีไซน์ของดอกพิกุล ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งค่ะ จะมารีวิวให้แม่ๆรับชมกันนะคะ โดยสร้อยคอเส้นนี้ค่ะ ทางเราจะออกแบบมาเป็นดีไซน์ของดอกพิกุล โดยการออกแบบต่างๆค่ะ ทางเราจะออกแบบขึ้นมาเฉพาะเลยค่ะ ด้วยงานฝีมือทั้งหมด และยังประดับฝังให้ด้วยเพชรสวิสค่ะ จะเป็นเพชรคัดน้ำมาให้ด้วยมือเม็ดต่อเม็ดเลยค่ะ น้ำจะขาวใส เล่นไฟสวยแล้วก็ไม่มีตำหนิใดๆเลยค่ะ หากสังเกตดีๆนะคะ ตัวเรือนแล้วก็รายละเอียดต่างๆค่ะ ทางเราจะใช้เทคนิคของการฝังให้ทั้งหมดเลยค่ะ โดยจะฝังเพชรลงไปบนตัวเรือนเลยค่ะ มีความแน่นหนา แข็งแรงแล้วก็คงทนมากๆค่ะ ส่วนตัวล็อกนะคะ ทางเราจะออกแบบมาเป็นดีไซน์ของตัวล็อกแบบนี้เลยค่ะ จะให้ความทันสมัยแล้วก็ใช้งานได้ง่ายค่ะ วิธีการเปิดปิดนะคะ เปิดแล้วก็ใช้งานได้ง่ายๆแบบในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ และต่างหูค่ะ จะมาในดีไซน์ของดอกพิกุลค่ะ ดีไซน์เดียวกันเลยนะคะ เพื่อให้เข้ากันกับชุดเครื่องประดับทั้งหมดที่รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ รายละเอียดแล้วก็การฝังต่างๆค่ะ ทางเราจะบรรจงฝังเพชรให้ลงบนตัวเรือนทีละเม็ดเลยนะคะ และการฝังแบบนี้ค่ะ หากสังเกตดีๆ จะเรียกว่าการฝังแบบจับหนามเตยนั่นเองค่ะ โดยจะมีหนามขึ้นมาค่ะ เกี่ยวกับตัวเพชรของเรา และการฝังแบบนี้ค่ะ จะถือว่าเป็นการฝังที่ตัวเรือนไม่มาบดบังความสวยงามของเพชรค่ะ และแป้นเสียบนะคะ จะมาในขนาดที่เล็กกำลังดีเลยค่ะ สามารถใส่ติดหูออกงานได้ตลอดทั้งวันแบบสบายๆเลยค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แอดมินของเราพร้อมให้คำแนะนำ และสินค้าของเรายังจัดส่งให้ฟรีทุกชิ้น พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และยังแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย